โอ้ เข้าเกมมาก็น่ากลัวเลย โอ้โห ชั้นที่หนึ่งนะ for one oh my god อุ้ย เสียงน่ากลัวมากเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม สิบแปด ชั้นนะ เล่นไงเอ่ย โห น่ากลัวมาก อุ๊ย อ่า อ๋อ เปลี่ยนมุมมองได้ด้วย ถ้ากดที่ปืนจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ อ่า น่ากลัวชะมัดเลยแฮะ อุ้ย อะไรนี่ access อะไรเมื่อกี้ access denied อ่ะ เปิดได้ด้วย โว้ว นี่แค่ชั้นที่หนึ่งนะเนี่ย น่ากลัวเอาเรื่องเลย เอ๊ะ เปิดได้ด้วยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรนี่ ปืนเหรอ โอ้ ปืนใหม่ ว้าว สเปรย์คืออะไรอ่ะ อ๋อ พ่น พ่น mark ไว้เหรอ อ๋อ เหมือนจำทางเนาะ นี่คืออะไรอะ สวิตช์ หาทางออกและหลบหนี โอ้ my god หาทางออกแล้วออกไปให้ได้ใช่ไหม โอเค หาทางหนีทีไล่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ย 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 โอ้ น่ากลัว ตัวอะไรนี่ โอ้ my god โอ้ จะตุย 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 โอ้ ใส่แมกกาซีนนานจัง จะตุย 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 โอ้ เจ็บ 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 อะไรอ่ะ มีมีดด้วย จะตุยแล้ว จะตุยแล้ว ระเบิด ปืนลูกโม่ก็ดีนะ แต่ว่ามัน reload ช้ามากๆเลย เฮ้ย สวิตช์อีกแล้ว ขอของดีๆหน่อย โอ้โห มีแต่มีดกับระเบิด อยากได้ฮิวมากเลย ที่ฮิวเลือดไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย เสียงอะไรอีกแล้ว น่ากลัวมากเลย อยู่คนเดียวด้วย มีแมงสาบด้วยทุกคน อุ๊ย เอ้า What เพิ่งเข้าเกมมาตุยเลย Mission Fail เดี๋ยวดิ เพิ่งเล่น โอ้ ใครจะไปผ่านเนาะ มาคนเดียวก็จะยากหน่อยหนึ่งนะครับผม รอบนี้มากับเพื่อนนะครับผม เพื่อนในเกมใครก็ไม่รู้ มากัน มากันสี่คนเลยรอบนี้ มา พร้อมแล้ว เหมือนเดิมเนาะ ต้องหาทางออกเหมือนเดิมมาแหละ เฮ้ย โอ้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  วาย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  เออ เฮ้ย ปืนพกนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าไปเก็บลูกโม่เลยเมื่อกี้ ลูกโม่คือไม่ดีเลยทุกคน เก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บของแดงๆ เอ้ย อู้ อุ้ย อะไรนี่ อะไรนี่ โอ้ โคตรน่ากลัวเลย ตกใจแล้วเมื่อกี้ โอ้ my god โห แผนที่คือแบบใหญ่มากเลยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ น่ากลัวใช้ได้เลย ทางออกอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับผม ผมเดินมาไกลมากเลยอ่ะ อ่ะ ตามสีแดงไปเนาะ เฮ้ย มาไงนี่ อุ๊ย อุ๊ย เจ็บ โอ้ ปืนพกนี่คือดีมากเลย เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย โอ้ มีของแบบเกลือมากเลย อ่ะ ทำมาร์กไว้ก่อนนะ ตรงนี้ทางออกใช่ไหม นี่ไงทางออก ผมเจอแล้วทางออก สับสวิตช์ก่อนแล้วกันเนาะ ขอของดีๆหน่อย โอ้ เป็นปืนลูกโม่อีกแล้วเกลือ เกลือ ออกก่อนนะทุกคน ผมไปแล้ว ไปละ บ๊ายบาย เข้าก่อนเลย อะไรอ่ะ มีทางออกอีกแล้วเหรอ ทางออกสองทางเนาะ โอเค เปิดกล่องฟาร์มก่อน เอ่อ ระเบิดก็เอาเนาะ เอามา ทางทางเขาเยอะจริงทุกคนเยอะแบบเยอะมากๆเลย เฮ้ย มีทางขึ้นด้วยเอ้ยดาว อ่า พาเพื่อนวาร์ปมาได้นะ ผมกลายเป็นคนหาทางออกได้เฉยเลย ไปกันต่อชั้นที่สองนะ เฮ้ยเสียงมาหอน โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god วาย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  โอ้โหโอ้โห อือหือ มีหมาด้วย เฮ้ย โอ้ ปืนผมแบบว่ายังไม่โหดนะปืนเป็นปืนพกเฉยๆอุ้ยน่ากลัวแฮะเสียง โหเสียงน่ากลัวมากเลย เฮ้ย มีของดีๆไหม ยังไม่มีนะ เฮ้ย โอ้ my god โหเพื่อนเกือบตุย โหเพื่อนปืนลูกซองเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ตกใจเลย โดนใส่หน้าเลยทุกคน โอ้ โหตัวใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย ผมจะตุยแล้ว นี่สีฟ้าอะไรอ่ะเอ้ยปืนใหม่ เฮ้ยพกคู่เหรอ ว้าวปืนพกคู่ด้วย เออ อุ้ยเพื่อนปืนดีมากเลยลูกซอง ไปทางออกด้วยนะ อ้าว เพื่อนปิดเฉยเลย โอเคชั้นสามแล้ว โอ้ my god อุ้ย อุ้ยลาบูบูตก โอ้ my god เฮ้ย ลาบูบู เล่นยากเอาเรื่องเลยเฮ้ย โหเพื่อน เพื่อนเจอทางออกไวมากเลย โอเคแยกกันไป เฮ้ยอะไรนี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ดักหน้าประตูได้เลย อุ้ย โห แย่ละ กระสุนหมด กระสุนหมดแล้ว หรือเปล่า กด โหลดไม่ได้ ฮะแม็กหมด แต่มีดาบ อ่าได้อยู่ใช้ดาบแทนแล้วกัน เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้เกือบไม่รอดทุกคน bandage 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 เบอร์หกอ่ะพันผ้าก่อน เจ็บมากเลย นี่ข้างหลังมา อีกแล้วเหรอเออ ไม่แน่ กลายเป็นซามูไรแล้วทุกคน <laughs> โอ้อยู่คนเดียวด้วยเพื่อนออกไปแล้ว ถามจริงดิ มาคนเดียวได้เหรอ เหลือแค่ดาบหนึ่งเล่มในมือ กับชั้นสี่นะ จะไหวไหมเนี่ย อุ้ยโหเยอะมากเลย จุ๊ก โอ้โห ไม่ไหว โอ้ ได้แค่สี่ชั้นนะครับผม โอเค ตุย <laughs> Mission fail โอเคครับผม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย